ครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง คนหลักสี่ channel นะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องได้เตรียมเหรียญที่คาดว่ามีราคาสูงในวันข้างหน้าแน่นอนนะครับ มาดูว่าเหรียญทั้ง2ปีพศนี้นะครับ เหรียญ2เหรียญนี้นะครับแต่เป็นปีพศเดียวกันนะครับว่าจะ มีมูลค่านะครับมีราคา ที่นักสะสมนะครับมีการเกณฑ์ราคาไว้ว่าเหรียญทั้ง2เหรียญนี้นะครับเหรียญปีพศเดียวกันนะครับมีมูลค่าเหมือนกันนะครับทั้ง2เหรียญเราไปติดตามรับชมเกี่ยวกับข้อมูลของเหรียญกระสาบองค์พ่อร.9ทั้ง2เหรียญนี้กันเลยครับ ครับเรามาเริ่มกันเหรียญแรกนะครับเหรียญแรก ก็เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับ เป็นเหรียญองค์พ่อร.9นะครับนี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ เป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุยนะครับ พิมพ์พระพักตร์เบื้องตรงนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ จะมี พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับสยามินทราธิราชนะครับบรมนาถบพิตรนะครับ ด้านใต้ก็จะมี รัชกาลที่9นะครับนี่คือลักษณะของเหรียญกาญจนาภิเษกชนิด5บาทนะครับด้านหน้า มาในส่วนของด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญจะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับครบรอบ50ปีนะครับกาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ปี เป็นเหรียญ ที่ผลิตเมื่อวันที่9มิถุนายนพ.ศ. 2539นะครับ เหรียญชนิด5บาทนะครับนี่คือตราสัญลักษณ์นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2539 กาญจนาภิเษกครับมีจำนวนการผลิตของเหรียญปีพ.ศ. นี้ครับอยู่ที่ 2,500,000 เหรียญนะครับ มีมูลค่านะครับเหรียญละ50บาทนะครับถ้าเป็นเหรียญต้องเป็นเหรียญชนิด UNC เท่านั้นนะครับ ถึงจะมีราคา50บาทนะครับ เรามาดูต่อเหรียญที่2ครับเหรียญที่2เป็นเหรียญ เก้าเหลี่ยมนะครับองค์พ่อร.9เหมือนกันนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ปีพ.ศ. 2539ครับเหมือนกัน แต่มีจำนวนการผลิตของเหรียญปี39นี้ครับอยู่ จำนวนการผลิตครับของเหรียญปี39นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่6ของเหรียญหายากนะครับชนิด5บาทมีจำนวนการผลิตครับของเหรียญ ชนิดธรรมดานะครับ ปีพ.ศ. 2539 นี้อยู่ที่ 28,485,000 เหรียญนะครับ ซึ่งมีมูลค่านะครับ ชนิด UNC นะครับอยู่ที่ 140 บาทนะครับสำหรับเหรียญปี 39 ชนิดธรรมดาอันดับที่ 6 นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลของเหรียญที่ทางช่องได้นำมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็ลอง เก็บสะสมดูนะครับว่าเหรียญแบบนี้มีมูลค่านะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวนะครับเหรียญทั้ง 2 เหรียญนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก่อนนี้ก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับได้ ทำคลิปวิดีโอนะครับมาฝากพี่เพื่อนๆนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวเหรียญทั้ง 2 เหรียญนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ